ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะ นะครับเนาะ กับคลิปนี้ครับ บ่าวกรก็ขอขอบบุญขอบคุณครับ ลูกค้าทางบ้านผำไผนะครับเนาะ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะครับเนาะ ที่เพิ่นก็ได้เอาพระนะครับ มาให้บ่าวกรเข้ากรอบให้ใหม่ครับ งานประเภทนี้นะครับ กับกรอบจังซี่ครับ เป็นงานที่ว่าเพิ่นเลี่ยมไว้นะครับ เลี่ยมเก็บรักษาไว้นะครับเนาะ แล้วก็บัดที่นี่ครับ เพิ่นก็ได้กรอบมาครับ พอได้กรอบมาแล้วนะ มันใส่บ่ได้แม่นบ่ครับ เพราะว่ามันคนละทรง คนละพิมพ์ คนละบล็อกกันนะ ระหว่างกรอบเงินกับพระที่เพิ่นเข้ามานะครับ ก็ต้องได้มาเปลี่ยนใหม่นะครับนะ งานลักษณะนี้คือต้องได้เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับ ก็เลยได้เปลี่ยนใหม่ครับ ก็เพิ่นก็ได้กรอบเงินมาให้บ่าวกรได้เลี่ยมเข้าชุดให้นะครับเนาะ นี่ก็คือหนึ่งชุดนะฮะ หนึ่งองค์นะครับเนาะ เดี๋ยวจักองค์เนาะนี่ หนึ่งองค์ครับ อันนี้ก็คือกันครับ นี่เพิ่นก็ได้เอาเข้ามาให้เฮ็ดใหม่คือกันนะฮะ นี่เพิ่นก็เลี่ยมกันน้ำ แล้วก็ห้อยคอไว้นะ แล้วก็ได้กรอบเงินมาแล้วครับพี่น้อง เพิ่นได้กรอบเงินมากะเอามาให้บ่าวกรนะ ได้เข้ากรอบใหม่ครับ รื้อนะ แล้วก็มาทำเข้ากรอบเงินกันน้ำใหม่นะครับเนาะ งานกรอบเงินนะฮะ เข้ากรอบเงินกรอบทองเนี่ย บ่าวกรบ่ได้มีกรอบเงินนะครับพี่น้อง คือว่านี่คือลูกค้าต้องเอามานะครับ นะ ต้องแจ้งความเข้าใจไว้ก่อนนะครับ ได้มาสี่องค์ครับ เจ้านี้นะเนาะ สำหรับที่เพิ่นเอามาให้นะ นี่ก็เป็นกรอบเงินนะครับ กับกรอบหลวงปู่ทวดนะครับ นี่หลวงปู่ทวดครับ เพิ่นก็เลี่ยมไว้นะครับ แต่ว่าทีนี้คือปัญหามันนะ เข้ากรอบบ่ได้ครับ นี่ โอ้ อันนี้สิเข้าได้บ่น้อบัดนี้เนาะ ต้องเบิ่งก่อนนะ ต้องดูก่อนนะว่าจะเข้าได้ไหมเอ่ยนะ ว่าได้อยู่นะ โอเค ถ้าเข้ากรอบบ่ได้ก็คือบ่ได้ล่ะครับ แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ต้องรื้อนะ เป็นงานแก้ไขครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นงานแก้ไขนะพี่น้องเนาะ บ่าวกรก็จะเอามาเข้ากรอบไว้คือกันนะครับ เข้ากรอบไว้เหมือนเดิมเหมือนกันนะ งานอันนี้สิเป็นพิมพ์เดียวกันนะ พิมพ์เดียวกันเหมือนกัน บล็อกเดียวกัน เบอร์เดียวกันนะฮะ ก็จะ อันนี้รู้สึกจะว่าจะฟิตแน่จักหน่อยนะครับ สำหรับกรอบนี่ก็ได้ นี่เพิ่นก็เลี่ยมเพื่อเก็บรักษาองค์พระนะ คือจริงๆ งานที่เลี่ยมไว้จังซี่ครับ ก็สำหรับเป็นงานที่ว่าจะต้องเอาไปให้ช่างที่เขาเลี่ยมจิวเวลรี่นะครับเนาะ เป็นงานขึ้นมือแหละครับ จั่งค่อยสิเฮ็ดได้เด้อนี่ แบบนี้ครับ คันเลี่ยมเก็บรักษาจังซี่นะ ถ้าบ่รื้อใหม่ แต่ว่าจังซี่ก็ต้องมารื้อใหม่นะครับ รื้อใหม่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าบล็อกงานกับชิ้นงานจะไม่ตรงกัน หรือเมื่อมันบ่สมดุลกันนั่นแหละพี่น้อง อ่ะ โอเคครับผม สำหรับงานนี้ก็ฝากไว้กันครับผม ผู้ใดที่สนอกสนใจอยากจะเลี่ยมพระกับบ่าวกรนะ ก็ทักทายเข้ามาได้ครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ